สวัสดียามบ่ายค่ะ เพื่อนๆ สวัสดียามบ่ายนะคะ ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บค่ะ ช่วงบ่ายนี้ป้าจุ๊บจะ พูดในหัวข้ออย่ารังเกียจคนไข้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คนไข้คือ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับงาน ด้านอภิบาลเนาะสำหรับคนดูแลคนไข้เนาะ ป้าจุ๊บอยากจะ บอกเพื่อนๆที่ทำงานในสายนี้ในอาชีพเดียวกันกับป้าจุ๊บเนาะ อภิบาลคนไข้คนป่วย พูดในภาพรวมๆเนาะทุกคน ป้าจุ๊บ อยากจะบอกว่าไม่ว่าคนไข้จะอยู่ในสภาพแบบไหน อย่าได้แสดงอาการรังเกียจ เดียดฉันเขานะคะ คนไข้คือผู้มีพระคุณสำหรับเรานะ อันนี้ตรงๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่างานด้านนี้ด้านอภิบาลคนป่วยเนี่ย เราไม่ได้มี เงินพิเศษอะไรนะคะทุกคนนอกจากว่า เงินพิเศษที่เราจะได้รับนั่นก็คือเจ้านายที่เขารักเราเอ็นดูเราเอ็นดูเราเนาะ เขาให้พิเศษมานั่นเราถึงจะได้ มันก็ เป็นงานแบบยังไงล่ะมันไม่ใช่งานราชการเนาะ มันไม่ใช่ข้าราชการอะอย่างตัวป้าจุ๊บเนี่ยถ้าเราทำเราก็ได้เราไม่ทำเราก็ไม่ได้นะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ทำงานตรงเนี้ยคนไข้ไม่ว่าอยู่ในสภาพแบบไหนเขาคือผู้มีพระคุณของเราอย่าไปแสดงอาการรังเกียจเดียดฉันเขาอย่าไปทำสีหน้าแบบ เบื่อหน่ายอะไรใส่เขานะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราถ้าเราทำแบบนั้นนะแล้วเขาเห็นเขายังเขายังมองเห็นอยู่ตาของเขาอ่ะยังสามารถที่จะมองเห็น อารมณ์ของเราสีหน้าแววตาที่เรา แสดงออกที่มันเกิดขึ้นกับเราน่ะเขารับรู้เขาเห็นนะ มันอาจจะไปบั่นทอนจิตใจของเขา คนที่ทำงานตรงเนี้ย ป้าจุ๊บขอเลยนะคะทุกคนอย่าแสดงอาการที่แบบ ไม่อยากจะทำไม่อยากจะอะไรกับคนไข้น่ะ อย่าอย่าทำนะคะทุกคนถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อจิตใจของเขามากเพราะว่าคนไข้ เขาอยู่ในสภาพที่เปราะบางเปราะบางมากแล้วเขาถึงได้ให้เรามาช่วยดูแลเขาเนาะ เขาถึงได้จ้างเรามามามาดูแลนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นให้นึกอยู่เสมอว่าคนไข้คือผู้ผู้มีพระคุณ ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีงานไม่มีเงินค่ะทุกคนอยากจะบอกตรงนี้แหละสำคัญที่สุดเลยมันคือหัวใจของการทำงานตรงนี้อย่ารังเกียจเขานะ เราต้องรู้สิว่าคนไข้ที่เราดูแลอยู่เนี่ย สะอาดมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรา อาบน้ำทำความสะอาดให้เขาอยู่ทุกวันอย่างตัวอย่างของป้าจุ๊บเอาคุณยายนี่แหละไม่ต้องเอาใครป้าจุ๊บหอมกอดคุณยายได้ตลอดทั้งวันหอมเขาหอมแก้มหอมซ้ายหอมขวาหอมหน้าผากทุกอย่างเลยค่ะเพื่อ เพื่อให้เขารู้สึกดีเนาะเขามีกำลังใจ จริงๆนะทุกคนคุณยายท่านสดชื่นมากท่านอายุมากแล้วนะเก้าสิบเจ็ดแต่ว่าท่านยัง ยังมีสภาพจิตใจที่ดีอ่ะหนึ่งได้มาจากคนดูแลด้วยคนอภิบาลด้วยที่แบบ คอยคอยอ่าทำดีกับเขาอยู่ตลอดให้คำพูดคำจาที่แบบ ให้เขามีกำลังใจน่ะให้ตัวคุณยายท่านถึงได้แบบ ฮึดฮึด ไม่อยากที่จะ คือไม่ไม่แสดงอาการเศร้าโศกให้เราเห็นน่ะป้าจุ๊บสังเกตจากคุณยายนี่แหละ ท่านก็ท่านอัลไซเมอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะทุกคนแต่ว่าท่านก็ยังรับรู้อะไรได้ทุกอย่างเราดูจาก แววตาสีหน้าของท่านนะคะท่านมีความสุข ท่านมีความสุขกับการที่เราปฏิบัติท่านน่ะ อันนี้จริงๆนะทุกคนอยากจะให้ทุกคนเห็นสภาพของคุณยายเหลือเกินแต่ว่ามันออกสื่อไม่ได้ก็เลยเล่าให้ฟังได้อย่างเดียว เนี่ยแหละคลิปนี้สั้นๆค่ะทุกคนป้าจุ๊บอยากจะบอกทุกคนแบบนี้ค่ะที่ทำงานด้านนี้เนาะดูแลคนไข้คนป่วย ไม่เฉพาะคนคนดูแลคนไข้คนป่วยล่ะคนในครอบครัวด้วยนั่นแหละจ้ะอย่าแสดงอาการรังเกียจ ญาติตัวเองบุพการีตัวเองนะคะถ้าถ้าทำได้เนาะอย่าทำเด็ดขาดเลี่ยงได้เลี่ยงเลยเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนไข้สูงค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะ นะคะทุกคนคิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขอจบไว้ก่อนนะคะทุกคนขอบพระคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจป้าจุ๊บอยู่ตลอดนะคะขอบพระคุณค่ะ